ครับผมก็สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับนายแบบฝึกนะครับนายแบบฝึกวันนี้นะครับผมพลาดนิดหนึ่งนะฮะมันหนาว <laughs> ครับผมเรามาพบกับแบบฝึกที่ สิบจุดห้า นะครับข้อที่ ห้า กันแล้วนะครับผม เราไปดูโจทย์กันเลยแล้วกัน นะฮะโจทย์ในข้อที่ห้านะครับบอกไว้ว่า นำสารละลายนะฮะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะฮะหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรนะครับปริมาตร สิบ มิลลิลิตรนะครับเติมน้ำจนมีปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับสารละลายนี้มีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนและค่า พี เอช เท่าใดนะครับก็ถามต่อเนื่องกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับอ่าเราก็ต้องไปหาอะไรครับ ไปหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนที่มันแตกตัวจากโซเดียมไฮดรอกไซด์นะฮะเนื่องจากว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับเป็นเบสแก่นะฮะเป็นเบสแก่เวลาแตกตัวก็แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แตกตัวได้สมบูรณ์แบบนะครับผม โซเดียมไอออนนะครับอ่า aqueous บวกด้วยไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับอ่าโอเคแตกตัวเรียบร้อยนะฮะอันนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือหาความข้นของ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับอ่าโอเคแล้วเรามาหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนกันเลย โอ เอช ลบนะฮะ นะครับอันดับแรกเลยเขาให้มาเท่าไหร่ครับความข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร ศูนย์จุดหนึ่ง โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะที่แตกตัวนะฮะ โอเคไหมฮะ หารด้วยนะฮะหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะฮะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรของสารละลายนะฮะโซเดียมไฮดรอกไซด์ โอเค ผมขออนุญาตเขียนเป็นของสารละลายเฉยๆแล้วกัน อ่าของสารละลายนะครับอ่าทีนี้นะครับเขาให้มาในปริมาตรอยู่ที่ สิบ มิลลิลิตรนะฮะสิบ มิลลิลิตร โอเคนะครับสิบ มิลลิลิตรนะ ของสารละลายนะฮะโอเคอันนี้ถ้าเราตัดนะฮะถ้าเราตัดแล้วมันจะเหลือจำนวนโมลของ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับเผอิญว่าหนึ่งโมลนะฮะ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับตรงนี้สำคัญเพราะอะไรเพราะตรงนี้แหละจะทำให้หลายคนผิดนะฮะในกรณีที่มันแตกตัวแล้วไม่เท่ากันนะหนึ่งโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับแตกตัวได้หนึ่งโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับดังนั้นตรงนี้เราก็เขียนเพิ่มนิดนึงว่า หนึ่งโมลนะฮะ ของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ แตกตัวมากับหนึ่งโมลของนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ อ่าสังเกตเวลาเขียนนะครับเราจะตัดได้นะฮะ โอเคนะครับอ่าต่อไปครับเขาใส่น้ำจนมีปริมาตรอยู่ที่นะครับใส่น้ำจนมีก็คือหนึ่งส่วน ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ หนึ่งส่วนห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับทำให้เป็นลิตรซะนะครับโดยการคูณด้วยหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับโอเคนะครับมองเห็นไหมฮะมองเห็นนะครับโอเค อ่ะทีนี้พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ตัดนะฮะตัด ตัดด้วยสีอะไรดี สี นี่ละกันนะครับ ตัดโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะตัดพอดี โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ มิลลิลิตรนะครับ ตัดมิลลิลิตร โอเคไหมฮะ มิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตรนะครับ โอเคนะครับ อันนั้นมันจะเหลืออยู่อะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมฮะ คูณสิบ โอเคไหมครับ คูณหนึ่งโมลของ ไฮดรอกไซด์ไอออน อ่า ไฮดรอกไซด์ไอออน คูณด้วยหนึ่ง คูณด้วย หนึ่งพัน โอเคนะครับ อ่า เห็นไหม ข้างบนเหลือโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน ข้างล่างครับ หนึ่งพัน เหมือนกันนะฮะ หนึ่งพัน นะครับ คูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่ง คูณด้วยนะครับ ห้าร้อย นะครับ โอเคไหมฮะ คูณด้วยหนึ่งลิตร โอเคนะฮะ เหลือโมลต่อลิตรนั่นเองนะครับ ก็คือความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเอง อ่ะ โอเค อ่า พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตัดกัน หนึ่งพัน ตัด หนึ่งพัน นะฮะ โอเคนะครับ ข้างบน อ่ะ ข้างบนเหลืออะไร ข้างบนเหลือ เช็คฮะ เช็ค หนึ่ง หนึ่ง สิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ อันนั้นข้างบนเหลืออยู่ที่หนึ่ง โอเคไหมฮะ ข้างล่างเหลืออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้าร้อย ห้าร้อย นะฮะ ห้าร้อย หน่วยเป็นโมลนะครับ ของไฮดรอกไซด์ไอออนหารด้วย ลิตร โอเค ตั้งหารฮะ ตั้งหารมุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน หนึ่ง ตั้งหารด้วย ห้าร้อย นะฮะ เติม เติมจุดนะฮะ ใส่ศูนย์ ใช่ไหมฮะ เติมศูนย์ใส่ศูนย์ก็ไม่ได้อีก เติมศูนย์ใส่ ศูนย์นะครับ ห้าร้อยสอง เป็น หนึ่งพัน นั้นก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ หรือเท่ากับ สอง เลื่อนมา หนึ่ง สอง สาม สามจุดสองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม จุดที่เลื่อน โอเคนะฮะ แล้วก็เป็นโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน โมลต่อลิตรนะฮะ ขออภัย โอเค เราได้ทีนี้เสร็จปุ๊บ เอ่อ เขาถามหาสารละลายนี้มีความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนได้เท่าไหร่ ได้ยัง ได้แล้วคำตอบเราได้แล้ว โอเค อันนั้นเราตอบ ตอบนี่นะฮะ นี่นะฮะ คำตอบเราได้แล้วนะครับ ความข้นของ โอ เอช ลบนะฮะ มีค่าเท่ากับ สอง คูณ สิบ กำลังลบ สาม นั่นเอง อ่า ทีนี้ไปต่อครับ โจทย์ถามหาเลยครับ ถามหาค่า พี เอช มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ต่อนะฮะ ค่า pH มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็หา พี โอ เอช จากตรงนี้ได้เลยนะครับ พี โอ เอช มีค่าเท่ากับ ลบล็อกความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะฮะ เอามาแทนค่าตรงนี้นะฮะมีค่าเท่ากับ ลบ ล็อก ในวงเล็บสองคูณสิบกำลังลบสามนะฮะ ก็ อันดับแรกเลยคือ จำได้ไหมฮะ นี่ฮะ มีค่าเท่ากับ log m n มีค่าเท่ากับ log m บวก log n มีค่าเท่ากับ log ในวงเล็บลบใช่ไหมฮะ ลบ log สองบวกด้วย log สิบยกกำลังลบสามโอเคไหมฮะ อันนั้นพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ยังไงต่อ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็น log m กำลัง n มีค่าเท่ากับ n log m โอเคไหมฮะ นั้นก็แทนค่าเป็นสิบ ลบ log สอง บวกด้วยในวงเล็บลบสามดึงมาข้างหน้านะฮะ log สิบ โอเคนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับ log สิบมีค่าเท่ากับ log สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ log สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งโอเค log สิบเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เทคลบเข้ามานะครับ เป็นลบ log สองนะครับ ลบลบกลายเป็นบวกนะฮะ บวกสาม log สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งโอเค เลื่อนยากจริงๆฮะ iPad อ่า เริ่มง่วงละ iPad เริ่มง่วงละ เริ่มไม่เลื่อนแล้วฮะ อ่า ต่อไปครับ อ่า ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ผมขออนุญาตมาต่อฝั่งนี้แล้วกัน <laughs> โอเค อ่า ก็ได้เป็น พี โอ เอช นะครับ มีค่าเท่ากับ ครับสามลบล็อก สองนะครับ สามลบล็อกสองล็อกสองมีค่าเท่ากับศูนย์จุดโอ้ยลืมได้ไงเนี่ย ไม่ได้ สองล็อก ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์นะฮะ โอเคนะฮะ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เอาสามลบ นะครับ เป็น อ่า ตั้ง ตั้งก็ได้ฮะ ตั้งง่ายๆแล้วกัน สามจุดศูนย์ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยืมมาเป็นสิบนี่เหลือสองเหลือเจ็ดเหลือสองใช่ไหมฮะ จะเป็น สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ดังนั้นเราจะได้ พี โอ เอช อยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ โอเค แต่โจทย์ถามหาตัวนี้ไหม โจทย์ไม่ได้ถามหาตัวนี้ โจทย์ถามหา P เลยครับ พี เอช นะครับ ไม่ใช่ พี โอ เอช นะครับ อันนั้นเราก็จากสูตร พี เอช บวก พี โอ เอช มีค่าเท่ากับ สิบสี่ เราก็แทนค่านะครับ พี เอช บวก สองจุดเจ็ดศูนย์ เท่ากับ สิบสี่ แล้วก็ย้ายเป็น พี เอช เท่ากับ สิบสี่ ลบ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ pH เท่ากับนะครับ สิบสี่ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ลบนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ นี่ก็เหลือ สิบ อันนี้เหลือ สาม นี่เหลือ หนึ่ง นะครับ ก็จะเหลือ สาม เหลือ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง นะ ตอบนะครับ คำตอบก็จะได้ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ โอ้โห เย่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  โอเคนะครับ อันนั้นคำตอบของเรานะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ความข้นของไฮดรอกไซด์ออนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสามนะครับ แล้วก็หาค่า pH ออกมาก็จะค่า pH ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นั่นเอง โอเค ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงนี้ นายแบบฝึกคอมครับ บ๊ายบาย หนาวไหม?